สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 4-1 และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเสมอกับเชลซีไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 23 คะแนน ที่ 3 เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่ 19 คะแนน ที่ 4 เป็นเชลซีมี 18 คะแนน ที่ 5 เป็นอาร์เซนอลมี 18 คะแนน ที่ 6 เป็นแอสตันวิลล่ามี 18 คะแนน และที่ 7 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มี 16 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ที่ 13 ก็มีอยู่ 12 คะแนน และโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ 5 คะแนน ที่ 19 เป็นเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 20 เป็นวูลแฮมป์ตันก็มีอยู่ 3 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป 11 ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 แอตเลติโกมาดริดเอาชนะลาสพามาสไป 2-0 บาร์เซโลนาเอาชนะเอสปันยอล 3-1 เซบียาแพ้กับเรอัลโซเซดาด 0-2 และแอตเลติกบิลเบาก็เสมอกับเรอัลเบติสไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 33 คะแนน ที่ 2 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 4 เป็นบียาร์เรอัลมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 5 เป็นโอซาซูน่ามีอยู่ 21 คะแนน และที่ 6 เป็นแอตเลติกบิลเบาก็มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นลาสพามาสมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 19 เป็นเรอัลบายาโดลิดมีอยู่ 8 คะแนน และที่ 20 เป็นบาเลนเซียก็มีอยู่ 7 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิงไป 14 ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 9 ไฟบวกเสมอกับไมนซ์ 05 0-0 และโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคก็เอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนไป 4-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 2 เป็นอาร์บีไลป์ซิกมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 3 เป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่ 17 คะแนน ที่ 4 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ 16 คะแนน และที่ 5 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็มีอยู่ 16 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นฮอฟเฟนไฮม์มีอยู่ 8 คะแนน ที่ 17 เป็นโฮลสไตน์คินมีอยู่ 5 คะแนน และที่ 18 เป็นโบคุมก็มีอยู่ 1 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นแฮร์รี่เคนยิงไป 11 ประตู ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 ตูลูสเอาชนะแลงไป 1-0 โอแซเอาชนะแลน 4-0 เรออัฟเอาชนะมงปลิเย่ 1-0 และนองก็แพ้กับโอลิมปิกมาร์เซยไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมีอยู่ 26 คะแนน ที่ 2 เป็นโอลิมปิกมาร์เซยมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 3 เป็นโมนาโกมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 4 เป็นลิวมีอยู่ 18 คะแนน ที่ 5 เป็นนิสมีอยู่ 16 คะแนน และที่ 6 เป็นโอลิมปิกลียงก็มีอยู่ 15 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นแซงเอเตียนมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 17 เป็นเลออาฟมีอยู่ 9 คะแนน และที่ 18 เป็นมงปลิเย่ก็มีอยู่ 4 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นแบลลี่บาโคล่ายิงไป 8 ประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 นาโปลีแพ้กับอาตาลันตาไป 0-3 โตริโนแพ้กับฟิออเรนติน่า 0-1 เวโรนาเอาชนะโรม่า 3-2 และอินเตอร์มิลานก็เอาชนะเวเนเซียไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นนาโปลีมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 2 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นอาตาลันตามีอยู่ 22 คะแนน ที่ 4 เป็นฟิออเรนติน่ามีอยู่ 22 คะแนน ที่ 5 เป็นยูเวนตุสมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 6 เป็นลาซิโอมีอยู่ 19 คะแนน และที่ 7 เป็นเอซีมิลานก็มีอยู่ 17 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเวเนเซียมีอยู่ 8 คะแนน ที่ 19 เป็นเลเช่มีอยู่ 8 คะแนน และที่ 20 เป็นเจนัวก็มีอยู่ 6 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นมาติโอเลเตกียิงไป 11 ประตู ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 โกเฮดอีเกิลเสมอกับสโว 2-2 ไนเมเกนเอาชนะโกนิงเกน 6-0 สปาร์ตักรอตเตอร์ดัมแพ้กับอูเทค 1-4 และ RKC วันไว้ก็เอาชนะอันเมเล่ไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น PSV เอลเฟนมีอยู่ 30 คะแนน ที่ 2 เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 3 เป็นอูเทคมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 4 เป็นฟีนูดมีอยู่ 22 คะแนน และที่ 5 เป็นทเวนเต้ก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นสโวมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 17 เป็นอันเมเล่มีอยู่ 6 คะแนน และที่ 18 เป็น RKC วันไว้ก็มีอยู่ 4 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 AVS ฟูเตโบแพ้กับฟาเมลิคาไป 2-3 อาโรกาแพ้สปอร์ติ้งบลากา 1-2 วิตเตเลียกิมาไลเอาชนะโมไลเลนเซ่ 1-0 ส่วนคู่ FC ปอร์โตกับเอสโตลินก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแข่งจบยังไงผมจะลงผลไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 เก้งเอาชนะรอยัลแอนเวิร์ดไป 2-0 เซอร์เคิลบลุกเอาชนะชาเลลัว 2-0 อันเดอร์เลดเอาชนะคอไทย 4-0 และเบียร์ช็อต VA ก็เสมอกับเกนไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเก้งมีอยู่ 31 คะแนน ที่ 2 เป็นคลับบรูซมีอยู่ 24 คะแนน ที่ 3 เป็นรอยัลแอนเวิร์ดมีอยู่ 23 คะแนน และที่ 4 เป็นเมเชเลนก็มีอยู่ 21 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นคอไทยมี 14 คะแนน ที่ 15 เป็นแซงทูเดนมี 14 คะแนน และที่ 16 เป็นเบียร์ช็อต VA ก็มีอยู่ 6 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 คอนยาสปอร์เอาชนะอิสตันบูลบาซาเซเคียไป 3-2 บอลูนสปอร์เสมอกับอารัญญาสปอร์ 0-0 อียูสปอร์เอาชนะฮาเดสปอร์ 2-0 และแทบทันสปอร์ก็แพ้กับเฟเนเบเช่ไป 2-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นกาลาตาสลายมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ 23 คะแนน ที่ 3 เป็นซัมซุนสปอร์มีอยู่ 22 คะแนน และที่ 4 เป็นเบซิกตัสก็มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 17 เป็นเคเซริสปอร์มีอยู่ 9 คะแนน ที่ 18 เป็นฮาเตสปอร์มีอยู่ 3 คะแนน และที่ 19 เป็นอาดานาเดมิสปอร์ก็มีอยู่ 2 คะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีลงสนามกันอยู่ 2 คู่นะครับฮิเบอร์เนียนเสมอกับดันดียูไนเต็ดไป 1-1 และดันดี FC ก็เอาชนะคิวมานอกไป 3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเซลติกมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นอาเบอร์ดินมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 3 เป็นเรนเจอร์มีอยู่ 19 คะแนน และที่ 4 เป็นดันดียูไนเต็ดก็มีอยู่ 16 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นเซนต์จอห์นสโตนมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 11 เป็นฮาร์ตมีอยู่ 9 คะแนน และที่ 12 เป็นฮิเบอร์เนียนก็มีอยู่ 8 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีก 1 กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 12 อุทัยธานี FC เอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป 2-1 และยอง FC เอาชนะเชียงรายยูไนเต็ด 2-0 และหนองบัวพิชยา FC ก็ถล่มเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป 6-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 2 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 23 คะแนน ที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC มีอยู่ 22 คะแนน ที่ 4 เป็น PT ประจวบ FC มีอยู่ 19 คะแนน ที่ 5 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 6 เป็นอุทัยธานี FC ก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 15 เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 16 เป็นนครปฐมยูไนเต็ดก็มีอยู่ 5 คะแนน อันดับดาวซัลโวไทยลีกตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นกิโยเม่บิสโซรียิงไป 8 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 สุพรรณบุรี FC แพ้กับอยุธยายูไนเต็ดไป 0-1 เกษตรศาสตร์ FC เอาชนะชลบุรี FC 2-1 นครศรียูไนเต็ดแพ้กับบางกอก FC 1-2 จันทบุรี FC เสมอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด 1-1 และพัทยายูไนเต็ดก็เอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นแพร่ยูไนเต็ดมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นชลบุรี FC มีอยู่ 20 คะแนน ที่ 3 เป็นอยุธยายูไนเต็ดมีอยู่ 19 คะแนน ที่ 4 เป็นมหาสารคาม FC มีอยู่ 19 คะแนน ที่ 5 เป็นบางกอก FC มีอยู่ 19 คะแนน และที่ 6 เป็นเกษตรศาสตร์ FC ก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นสมุทรปราการซิตี้มีอยู่ 11 คะแนน ที่ 17 เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่ 10 คะแนน และที่ 18 เป็นสุพรรณบุรี FC ก็มีอยู่ 1 คะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 35 ซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาแพ้กับเกียวโตซังก้าไป 0-1 คอนซาโดเลซัปโปโรเสมอกับเซเรโซโอซาก้า 1-1 FC โตเกียวแพ้โชนันเบเมเล่ 0-2 ซากันโทสุเอาชนะมาชิดะเซเวีย 2-1 และอาวิสปาฟุกุโอกะก็เอาชนะคาชิวะเรโซไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ 67 คะแนน ที่ 2 เป็นซันเฟรชเช่ฮิโรชิมามีอยู่ 65 คะแนน ที่ 3 เป็นมาชิดะเซเวียมีอยู่ 60 คะแนน ที่ 4 เป็นคาชิมะแอลเลอร์มีอยู่ 57 คะแนน และที่ 5 เป็นกัมบะโอซาก้าก็มีอยู่ 57 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นจูบิโลอิวาตะมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 19 เป็นคอนซาโดเลซัปโปโรมีอยู่ 33 คะแนน และที่ 20 เป็นซากันโทสุก็มีอยู่ 29 คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 มิลวอลเอาชนะเบอร์ลี่ไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เบอร์ลี่อยู่ที่ 4 มีอยู่ 23 คะแนน ส่วนมิลวอลอยู่ที่ 7 ก็มีอยู่ 19 คะแนน ผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 เรอัลโอเบโดเอาชนะโปกอสไป 3-1 และเตเนริเฟ่ก็เอาชนะมิลันเดสไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นลาซิงซันตาเดมีอยู่ 30 คะแนน ที่ 2 เป็นเรอัลซาราโกซามีอยู่ 22 คะแนน ที่ 3 เป็นสปอร์ติ้งคีคอนมีอยู่ 22 คะแนน และที่ 4 เป็นเรอัลโอเวโดก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นลาซิงเดฟลอนมี 12 คะแนน ที่ 21 เป็นเตเนริเฟ่มีอยู่ 10 คะแนน และที่ 22 เป็นกาตาเคนาก็มีอยู่ 7 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 ปาเลโมแพ้กับซิตาเดล่า 0-1 คาตันซโลเสมอกับโฟซิโนเน่ 0-0 เชเซนาเอาชนะซุเตโลอันโต 1-0 โคเซนซาเสมอกับซาเลเนตาน่า 1-1 เคลมเนเซ่แพ้กับปิซ่า 1-3 ซัสโอโลเอาชนะมันตัว 1-0 และซัมโดเรียก็แพ้กับเลชาไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปิซ่ามีอยู่ 27 คะแนน ที่ 2 เป็นซัสโอโลมีอยู่ 25 คะแนน ที่ 3 เป็นสเปเซียมีอยู่ 24 คะแนน และที่ 4 เป็นเชเซนาก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นโคเซนซ่ามีอยู่ 11 คะแนน ที่ 19 เป็นโมเดนามี 11 คะแนน และที่ 20 เป็นโฟซิโนเน่ก็มีอยู่ 9 คะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 ไกเซอร์โซโลเทนเสมอกับมาที่บวก 2-2 พาเดอร์บอลเสมอกับไอทัดบลัชไว 0-0 และฮัมบุก็เสมอกับเนิร์นแบกไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นฮันโนเวอร์มีอยู่ 22 คะแนน ที่ 2 เป็นพาเดอร์บอลมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 3 เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟมีอยู่ 20 คะแนน และที่ 4 เป็นฮัมบูร์กก็มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นชาเก้04 มีอยู่ 9 คะแนน ที่ 17 เป็นไอทัดบลัชไวมีอยู่ 9 คะแนน และที่ 18 เป็นเลนเกนสบวกก็มีอยู่ 7 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ